เอา บรรยาย
เฮ้ย
บรรยายสารทุกข์สุขดิบมื้อนี้มาเที่ยวนครปฐม
วันนี้ เออมื้อนี้
นครปฐมเจดีย์
<laughs> มื้อนี้สินหม่องเพิ่นได้ ให้บีข่อยอยู่ให้
น้ำลายแล้วอ่านคือความ
สั่งกาแฟอยู่บ้านใด
ไม่ใช่บอล
ง่วงแล้วมาหาตั้งแต่ตี 4 พุ่น
โอ้ยหนักเลย
ตื่นตี 4เธอสิอาบน้ำแต่งตัวเธอสิมา แล่นมาไกลเติบเลย
ไอ้เพิ่นไปรับอยู่ไสก็
นครชัยแอร์
นครชัยแอร์ แล้วก็มานครปฐมมาธุระ ไอ้เพิ่นมาพอดีบัดนี้มา ใช้บริการเพิ่น เออนครปฐม เออ ตายตายตาย
อ้าวใส่ละผู้หนึ่งบ่ออกกล้องบ่
อืม
ใส่ละลบแล้ว ออกกล้องแน่
สวัสดีค่ะ
เอ้
นครปฐมบัดนี้ก็สิไปเอารถมาก็กลับที่บัดนี้
เดี๋ยวลง YouTube ไว้
เออ โดนๆมาเที่ย
100 ปี200 ปี
เออ
ผู้ใดเกิดทันก็เบิ่งเอา
<laughs> สั่งกาแฟอยู่กาแฟนครปฐมเป็นน้ำสิแซ่บบ่
มันก็แซ่บเลยเนาะกาแฟว่าแต่กิน
เออ แม่น
เข้าปาก
นี่แซ่บเบิดดูดิ
เขาเจ้าสั่ง
อย่าลืมเฮ็ดของเพิ่นเด้อ
หลายแก้ว
เราขายดีน่ะ
โอเคซ้ำนี่ล่ะมื้อนี้วันที่เท่าไหร่เนาะ19บ่
เออ มื้อนี้วันที่19
มิถุนายน 2567
เออ แม่นได้มาได้ใช้บริการเพิ่น <laughs> เพิ่นพามานครปฐมเอารถ
ตามมันหลับ
โอเค
โอเคซ้ำนี่ล่ะบ๊ายบายสวัสดีครับ
เออ